สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Donut Biker อีกแล้วนะครับผมไม่ได้ลงคลิปนานเลยนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาพูดถึงตัวรถ อาร์ สิบห้า นะครับ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างเนาะก็คือเพิ่งไปเปลี่ยนยางกับเปลี่ยนโซ่แล้วก็น้ำมันเครื่องมานะครับ ก็คือตอนเนี้ยไอ้เจ้าคันนี้เป็น อาร์ สิบห้า ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ที่ผมใช้มาตั้งแต่ออกตัววันแรกเลยที่เขาออกเปิดตัวนะครับ คือตอนนี้ไปเปลี่ยนยางมาแล้วนะครับ ยางหน้าหลังเนาะ ยางตัวนี้เป็น Pirelli นะครับ Angel นะครับ ก็คือผมซื้อมาตั้งแต่ สองพันสิบเจ็ด ไม่เคยเปลี่ยนยางเลยนะครับ แล้วก็คือใช้จนยางมันหมดสภาพนะครับ ช่างเขาก็บอกว่า อ๋อ น้องไม่เปลี่ยนยางเหรอครับ แบบยางมันหมด คือแบบมันไม่ไหวแล้วครับ สี่ปีใช้มาคุ้มแล้วแหละ ก็เลยเออเปลี่ยนซะ ก็เส้น อ่า ตัวนี้เป็น Pirelli Angel นะครับ เนี่ยเนาะ ขนาดเป็น ร้อยสิบ นี่ครับ ร้อยสิบทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบเจ็ด นะครับ Pirelli Angel นะครับ ก็คือมันจะมีหลายรุ่นเนาะ มันจะมี Pirelli Rosso Sport มี Pirelli Rosso ทู อะไรของพวกนี้ครับ แต่คือเขาถามว่าน้องได้ขับพวกทางไกลหรือเทโค้งเยอะๆไหมอย่างเงี้ยครับ ก็เลยบอกว่าอ๋อขับแค่ในเมืองครับ ไม่ได้ไปไหนไกลมากอะไรเงี้ย เขาก็บอกว่าตัวนี้ก็พอนะครับในเมืองเนาะ แล้วก็ไปดูไปดูยางด้านหลังนะครับ เอ้ย นี่ครับยี่ห้อ Pirelli เนาะ เพิ่งเปลี่ยนมาได้ประมาณ สองสาม วันนะครับ แต่คือ feeling นี้มันก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งไปเลยนะครับเนี่ย นี่ขนาด ร้อยห้าสิบทับหกสิบ ขอบ สิบเจ็ด นะครับ เนาะ เดี๋ยวดูลายดอกนะครับ ลายดอกยางเนาะ ช่วงนี้ฝนตกนะครับ ก็เปียกเลอะไปหมดเลยครับ รถยังไม่เคยล้างเลยนะ เลอะไปหมดแล้ว เนี่ยครับ โอเค ก็คืออัพมาจากเดิมเบอร์เดิมนะครับ อยู่ที่ยางหน้าเนี่ย จะขนาดที่ หนึ่งร้อยทับเจ็ดสิบ นะครับ แล้วก็ยางหลัง หนึ่งร้อยสี่สิบทับเจ็ดสิบ นะครับ ขอบ สิบเจ็ด เนาะ หน้าหลัง ก็คือขนาดเดิมของ อาร์ สิบห้า ที่เขาให้มาจากโรงงานนะครับ จะเป็นยาง ไอ อาร์ ซี เนาะ ก็เป็นเกรดธรรมดาที่แบบคนใช้ทั่วไป แต่คือคราวนี้ผมใช้จนแบบว่ามันหมดสภาพอะ อารมณ์มันเหมือนยางลบอะครับ ที่แบบเราแกะห่อมาใหม่ๆมันก็จะหอมๆหนึบๆเนาะ แต่เราใช้ไปนานๆแล้วมันหลายๆปียางมันก็เสื่อมแข็งๆอะครับ ลบไม่ค่อยออกเงี้ย เหมือนกันครับ รถเรา แล้วคือยางตรงด้านข้างเนี่ยตัวเก่านะของผมเนาะ ที่แบบเพิ่งออกมาเนี่ย ใช้จนคุ้มแล้วคราวนี้ข้างๆมันแตกลายครับ ตรงเนี้ย ตรงนี้กับตรงนี้ครับ มันแตกออกเป็นเส้นๆนะครับ ก็คือจอดรถแล้วผมก็เป็นสายจอดเนาะ ไม่ได้ออกไปขี่มากมายแบบว่าออกไปดูนู่นดูนี่ออกไปเที่ยวทริปหรืออะไรเงี้ยนะครับ ไม่ได้ขี่ข้ามจังหวัดอะไรเงี้ยเนาะ ขี่แต่ในเมืองนะครับ แล้วคราวนี้มันแตกลายก็คือแบบว่า ตรงเนี้ยมันเป็นเส้นๆนะครับเหมือนเหมือนมันแตกลายงานนะเขาเรียก แล้วผมเนี่ยเติมลมเท่าไหร่ก็ไม่เคยเต็มเลยครับประมาณอาทิตย์หนึ่งมาเติมอาทิตย์หนึ่งมาเติมอาทิตย์หนึ่งมาเติมว่ามันเป็นอะไรวะยางรั่วหรือเปล่าพี่บอกไม่ได้รั่วนะครับน้องอะไรเงี้ยแต่มันซึมออกมาตามยางนะครับเพราะผมไม่ได้ขี่ด้วยแหละ ก็เลยอะไม่เป็นไรก็นานๆนะครับขี่ทีนึงอะไรอย่างงี้เนาะ ก็เลยจัดเลยนะครับ ขนาดอัพจากเบอร์เดิมหนึ่งเบอร์นะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาใส่กันที่ร้อยหกสิบร้อยอะไรผมก็ถามร้านครับพี่ครับผมใส่ได้เบอร์สูงสุดเท่าไหร่ ก็คือถ้าตามแบบ ตามมาตรฐานเนี่ยเขาก็อัพได้อีกเบอร์นึงไม่เกินนี้นะครับแต่ว่าเขาก็ใส่กันร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบล้อโตกันไปเลยนะครับแต่ ผมไม่แน่ใจว่าเออมันจะมีปัญหาไหมตอนการขับขี่เนาะผมก็เอาแบบ ธรรมดาแล้วกันเพราะรถคาร์ร้อยห้าสิบซีซีมันก็ใส่ได้เท่านี้นะครับอัพเบอร์หนึ่งเป็นเท่าสามร้อยเนาะ พี่เขาก็บอกว่าเออเนี่ยแค่นี้มันก็เยอะแล้วนะแบบเข้าเท่าคาร์สามร้อยแล้วนะครับเนาะ ประมาณนี้นะครับ ก็เลยถามว่ามียี่ห้อไหนบ้างเขาบอกมี Pirelli นะครับที่แนะนำเนาะแล้วก็เป็นตัว Angel ธรรมดา พวก Rosso พวก Pirelli Rosso Sport พวก Rosso ทูอะไรเนี่ย เขาบอกว่ามันจะเป็นพวกแบบเอ่อกึ่งๆสายทริปสายเที่ยวลงสนามด้วยอย่างเงี้ยครับแล้วรถสนามก็จะเป็นตัว Debo อะไรนะ จี พี Corsa อะไรผมจำไม่ <laughs> นะก็คือไม่ค่อยรู้เรื่องไม่มีความรู้เลยนะครับเขาก็เลยบอกแนะนำตัวตัวนี้ก็พอ Angel นะครับใช้ในเมืองเนาะ ธรรมดาเนาะ ถ้าเป็นพวกยางสนามหรือยางที่เขาแบบว่าขี่กันดีๆดูดๆนะครับเขาบอกว่ามันจะหมดไวกว่าเนาะเหมือนตัวยางมันจะ ดูดสนามดูดขอบอย่างเงี้ยแล้วเทโค้งเยอะอะไรผมไม่ได้ขนาดนั้นเนาะขี่ในเมืองก็แบบ แค่แค่ช่วงนี้อะไรเงี้ยนะครับยางคนยางยังใหม่อยู่เลยนะ เออเขาก็บอกว่าแบบถ้าใช้ในเอาตัวยางสนามมาใช้ในเมืองหรือแบบใกล้ๆอย่างเงี้ยแบบ เขาเรียกว่าอะไรมันจะหมดเร็วมากนะครับแป๊บๆยางหมดแป๊บๆยางหมดนะครับ ตอนแรกก็กังวลว่าถ้าใส่ตัวกาดบังกาดไอกาดบังล้อเนี่ยมันจะ อ่าโดนเห็นเห็นเห็นในกลุ่มเขาเป็นนะครับก็คือตัวน็อตข้างในเนี่ยไม่รู้เห็น ตัวน็อตข้างในนี้เขาเขาน่าจะเฉือนออกให้ผมนะครับ น็อตข้างในเนี่ยมันจะขูดกับล้อไปเลยนะครับถ้าน็อตใส่ชิดอย่างนี้มันจะโดนล้อแล้วยิ่งล้อใส่มาเพิ่มเบอร์หนึ่งด้วย ถ้าใส่เบอร์โตกว่านี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีปัญหาไหมนะฮะ เนาะแค่เบอร์ร้อยเอ่อห้าสิบนี่ก็ใหญ่แล้วนะครับ แต่ว่าถามผมดูว่ามันยังน่าจะใส่ได้อีกนะ ข้างในไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงแต่กลัวมันแบบ ตอนเราเข้าโค้งตอนเราพลิกโค้งอะไรเงี้ยครับรถมันจะหน่วงมันจะอืดแล้วมันจะล้มไหมอย่างเงี้ย ข้างในยังเหลือเยอะอยู่นะแต่ผมว่าใส่ได้อีกเบอร์นะ เออแต่เท่านี้ก็เออขับขี่ไปก่อนนะครับ แล้วยางผมก็ใช้จนสี่ปีคุ้มนั่นแหละหมื่นสองพันโลเองนะคันนี้ แทบไม่ได้วิ่งเลยได้วิ่งน้อยมากสี่ปีหมื่นสองอะนะครับ สภาพก็โทรมๆนะครับ <laughs> รถไม่ได้ล้างหมื่นสองนะครับหมื่นสองพันโลเนาะ เออ ถามว่าหมื่นสองมีปัญหาอะไรบ้างก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง แล้วผมเปลี่ยนรอบล่าสุดนี้ก็ประมาณโอ้นานแล้วนะน้ำมันเครื่องเบาะก็ขาดแล้ว นั่งนั่งจนเยินไปหมดเลยเดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนเบาะด้วยนะครับ เนาะ แล้วก็โซ่นะครับมาดูโซ่เนาะที่ว่าเพิ่งเปลี่ยนใหม่กัน นี่ โซ่ นี่นะครับ โซ่เป็นแบบ O-ring นะครับ นี่เขาเชื่อมตรงนี้ให้เนาะ ก็คือเขาต้องตัด คือโซ่สภาพเดิมนะ ผมไม่มีคลิปนะครับ แต่ว่าโซ่สภาพเดิมคือมัน มันแข็งแล้วมันตาย คือมันแบบว่ามันแบบแข็งโป๊กอะ เดี๋ยวผมหยิบนี่ มันแข็งแบบ มันไม่หย่อนอย่างเงี้ยครับ อันนี้ยังพอได้นะครับ เห็นไหม มันโซ่ใหม่มันจะแบบมีความย้วย มีความอันเนี้ย พอเรากระตุกโซ่หรือแบบอย่างเงี้ย อันก่อนคือแข็งแบบแข็งโป๊กเลยโซ่ตายอะครับ เนาะ เขาพี่เขาบอกว่า เอ้าน้องครับน้อง ผมไม่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเขาเลยบอกโอ้น้องไม่ไหวแล้วพี่ อะไรเงี้ย แบบโซ่มันแข็งมากแล้วผมขี่ๆไปมันจะแบบกระตุกจึกๆจึกๆจึกๆเงี้ยครับ รถมันจะล้มอ่ะ มันโซ่มันจะขาดตลอดเวลาเลยก็เลยเปลี่ยนนะครับ โซ่ราคาเราหกร้อยเก้าสิบบาทเนาะ ก็ถามว่าเอาตัวดีเลยไหม ก็บอกว่าอ๋อเอาตัวดีเลยก็ได้ครับหกร้อยเก้าสิบบาท เพราะถ้าตัวถูกมันสองร้อยเก้าสิบไงครับ ตัวถูกสองร้อยเก้าสิบบาท ผมก็เลยเอาซื้อทีเดียวดีๆเป็น O-ring เงี้ยครับ ตัวถูกเดี๋ยวมันขาดเดี๋ยวมันพังอีกก็ใช้ยาวๆเอาหกร้อยเก้าสิบเนาะ โอเคนะครับ เราก็จะมาพูดถึงราคายางกันเนาะ แล้วก็คุณภาพเออมันเป็นยังไงเนาะ ก็คือเทียบกับตัวก่อนนะครับ ผมรู้สึกได้เลยว่าพอเราอ่าขับขี่นะครับ มันจะสามารถพลิกโค้งได้มากกว่า สมมติแบบขับขี่แล้วขี่เงี้ย เราก็เข้าโค้งธรรมดา ไอ อาร์ ซี อะครับ ยางเดิมเนาะ จากโรงงานมันจะประมาณแบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยได้ แต่ตัวนี้มันจะลึกกว่าเดิมนิดนึง แต่ว่าไม่ได้ขึ้นแบบ ไม่ได้แบบว่าลงลึกขนาดแบบว่าหมอบเข่าชนพื้นอะไรขนาดนั้นนะครับ ใช่ในเมืองเนาะ เออ ราคาล้อหน้านี่ อ่า ตัวเบอร์ร้อยสิบ Angel นะครับ น่าจะประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ เนาะ ถ้าผมจำไม่ผิดเนาะ ล้อหน้า หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับ โอเคเนาะ เขาก็เติมลมอะไรสับล้อยางให้แป๊บเดียวครับ สามคนเขารุมช่วยกัน เออ ก็โอเคนะครับ ครับ คือมัน มัน feeling ต่างกันเลยอะ ต่างกัน แต่รู้สึกว่าเหมือนรถจะเตี้ยลงนิดนึงนะครับ ตอนเปลี่ยนยางเสร็จเนาะ เนี่ย รถเลอะมาก <laughs> ไม่ได้ล้างนะฮะ ล้อใหญ่ขึ้นเบอร์หนึ่งเนาะ ผมไม่แน่ใจว่าล้อหน้าใส่ได้อีกไหม แต่ว่าเออ เท่านี้ร้อยสิบก็เยอะแล้วนะครับ มันจะชนขอบใกล้นี่ละ บังโคลนล้อละ อาจจะ <laughs> ถ้าจะใส่ใหญ่กว่านี้ต้องเปลี่ยนนู่นนี่นั่นอะไร ผมไม่แน่ใจเนาะ เลอะเทอะมากเลย แล้วก็ล้อหลังนะครับ ล้อหลัง ล้อหลังเป็นขนาดร้อยห้าสิบเนาะ ก็ราคาประมาณ เอ่อ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ล้อหลังไซส์ร้อยห้าสิบทับหกสิบขอบสิบเจ็ดนะครับ ครับ ชอบนะ ล้อใหญ่โตๆดี แต่รู้สึกว่าเหมือนมันจะเล็กลงอ่ะ <laughs> มันก็จะเป็นแบบขอบตรง ตรงช่วง ตรงช่วงประมาณนี้มันเหมือนเล็กลงเนาะ ปกติอันเดิมเนี่ยมันเกือบชนขอบนี้อยู่แล้วนะครับ รถไซส์ร้อยสี่สิบอันเดิมมาจากโรงงานเนาะ แต่ตัวนี้มันก็เหมือนมันเล็กลงอะ แต่ว่ามันคล่องขึ้นนะครับ มันแบบพลิกรถได้เร็วขึ้น เห็นได้ชัดเลยในโค้งนะครับ แต่เขาก็บอกว่าตอนใส่ใหม่ๆเนี่ย น้องก็อย่าเพิ่งไปเอาลงสนามไปเทโค้งเยอะล่ะ แบบว่าวอร์มยางก่อนนะครับ ให้ยางมันมีอุณหภูมิที่พอเหมาะ ร้อนถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเราก็สามารถแบบเทโค้งได้เยอะ แต่ผมก็ไม่ใช่สายเทแล้วเนาะ อันตรายนะครับ ไม่ได้มีวิชาเก่งกล้า <laughs> ไม่ได้แบบมีประสบการณ์เยอะขนาดนั้นนะครับ แต่ที่แน่ๆก็คือคิดแผนไว้ว่าจะทำเบาะแต่ง นะครับ เพราะมันขาดหมดแล้วเนาะ ก็ดูแลน้องเขาบ้างใช้มาตั้งสี่ปีแล้วนะครับ อยู่กันมาสี่ปีเนาะ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องก็เปลี่ยนตลอดนะครับ แต่ว่าอาจจะมียังไม่ได้เปลี่ยนตัว เอ่อ กรองอากาศนะครับ เพราะว่าใช้มาสี่ปีแล้วเป็นของเดิมหมดเลย ไม่แน่ใจว่าจะเป็นของแต่งไหม เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ายังไงเนาะ แต่คือคลิปนี้ก็จะบอกให้ฟังว่าเออมัน ยางตัวนี้มันมันดีขึ้นนะ มันหมายถึงว่าแบบ feeling มันคนละ feel เลยนะครับ ยางตัวเดิมมันแข็งแล้วมันเบรกไม่ค่อยอยู่นะครับ มันเกี่ยวอยู่นะที่เขาบอกจริงๆด้วยแบบว่าพอเราเบรกกำเบรกเนี่ยมันมันดีขึ้นเพราะยางมันหนึบขึ้นไง มันไม่ใช่ยางแข็งกระด้างเหมือนเดิม คืออันเดิมอ่ะมันจะล้มแบบ ผมเคยมีตอนนั้นขับหน้าฝนแล้วคราวนี้รถเขาเบรกกระทันหันนะครับ แล้วผมก็เบรกเกือบไม่อยู่ก็คือกดกดจึกอ่ะกดเบรกจึกๆอ่ะ เนี่ย เบรกอ่ะเบรกล้อเบรกล้อหน้า จะล้มอ่ะเพราะว่ายางอ่ะมันลื่นบนถนนแล้วยางหมดสภาพอ่ะมันมันยังลบอ่ะที่แบบ มันไม่ไหวแล้ว ยางลบไปลบกระดาษอ่ะกระดาษก็ขาดอย่างเงี้ยครับอันเดียวกันเนาะ สี่ปีอะครับใช้คุ้มแล้วแหละเออมันก็ตกเดือนละร้อยสองร้อยเก็บตังค์มาก็ครบพอดีครับเกือบ รวมโซ่รวมค่าโซ่นี่ประมาณหกร้อยเก้าสิบเนาะผมยังไม่ได้บอกนะครับ ไม่แน่ใจว่าบอกหรือยังเนาะ หกร้อยเก้าสิบ แล้วก็มีค่าช่างนะครับค่าแรงอีกหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนาะผมก็เออไม่เป็นไรถือว่าซื้อเวลานะครับ search ในเน็ตก็ราคาพอๆประมาณนี้นะครับเพิ่มเก้าสิบบาทร้อยหนึ่ง ต่อเขาก็ไม่ลดนะฮะ <laughs> แต่ก็โอเคครับ ชอบครับชอบชอบ คนละ feel อะลองเปลี่ยนดูนะฮะยางเดิมใครลองไปดูยางของเพื่อนก็ได้นะ ของผมมันอาจจะเป็นเพราะว่าจอดตากแดดนะครับอย่างแรกคือหนึ่งจอดตากแดดนะครับอย่างที่สองก็คือว่าไม่ได้ขับนะครับไม่ไม่ค่อยออกมาได้ขับอาทิตย์นึง จะมีช่วงนี้ผมเรียนมหาลัยนะครับก็คือว่าจอดทิ้งไว้ในหอนะครับแล้วก็กลับบ้านนะครับนั่งรถตู้กลับเนาะ เพราะว่าแบบว่าไม่สะดวกที่จะขี่กลับไปกลับมานะครับมันอันตรายเนาะช่วงก่อนจะไม่มีโควิดนะครับตอนนั้นยังเรียนอยู่เนาะ เพราะผมออกมาตั้งปีสองพันสิบเจ็ดนะครับจนเรียนจบอะคันเนี้ย <laughs> สี่ปีนะครับเรียนปริญญาตอนนี้เรียนปริญญาโทแล้วครับก็ จอดไว้ที่บ้านบ้างนะครับเป็นเดือนบางทีก็จอดไว้ที่บ้านตากแดดตากลม เพราะว่าในบ้านมันไม่ได้มีไอ้ที่ บังแดดให้นะครับเวลาแดดตอนเช้าขึ้นมาพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยมันก็โดนส่องโดนล้อโดน รถโดนสีนะครับ สีก็ซีดซีดหมดแล้วไม่ได้ล้าง <laughs> เนาะฝุ่นขึ้นเต็มเลยนะครับ คืออยากจะบอกให้เพื่อนๆดูลองเช็คสภาพรถตัวเองนะครับเพราะผมเนี่ยตั้งแต่ตอนแรกอะสี่ปีก็ตั้งแต่ออกมาก็ไม่เคยได้ทำอะไรเลยไม่เคยเช็คไม่เคยดูแลเลยดูแลก็ดูดูผ่านๆนะครับ ทำให้เรารู้ว่าเออเนี่ยเรามาเปลี่ยนยางแล้วมันเฮ้ยมันมันดีขึ้นเว้ยรถมันยังแบบ โอเคนะยังแบบเออดูแลน้องเขาหน่อยอะไรเงี้ยนะครับก็ลอง พิจารณากันดูนะครับ แต่ว่าโอเคขึ้นนะ ผมรู้สึกผมชอบนะยางชอบชอบล้อโตอยู่แล้วส่วนตัวนะครับถ้ามีบิ๊กไบค์ก็อยากใส่แม่งเบอร์สองร้อยอะไร <laughs> ล้อใหญ่ๆมันเท่ดีนะ เครื่องเครื่องเครื่องแม่งนิดเดียวไม่เป็นไรครับเอาล้อใหญ่ไว้ก่อนล้อใหญ่เท่ดีฮะ <laughs> เนาะ คือมันพลิกรถง่ายจริงๆนะครับ ลองเพื่อนๆสนใจ แต่ผมก็สนใจตัวสปอร์ตอยู่นะ ที่แบบว่ามันจะเกือบกึ่งสนามอะครับ ออกเที่ยวทริปแต่ว่าเออมันเพิ่มอีกไม่กี่บาทนะ ผมเห็นราคามันต่างกันประมาณสี่ร้อยมั้ง ถ้าจากตัว Angel ไปเป็นเอ่อสปอร์ตนะครับ เนาะ Rosso Sport หรืออะไรนี่แหละฮะ แต่ว่าถ้าจะเอาตัวท็อปสุดแบบในสนามผมก็ไม่ไหวอะ <laughs> แล้วยางมันหมดเร็วจริงนะครับ อย่างที่เขาบอกเนาะ ที่มันจะเป็นขุยๆยางแบบพอเราเราขับเร็วๆแรงๆรถรถมันร้อนนะครับ ผมขับแค่ในเมืองเนาะ ไม่ได้เทโค้งอะไรมากมายนะครับ ก็เลยเป็นตัว Angel ก็เพียงพอนะฮะ แต่ยี่ห้อ Pirelli ก็อารมณ์เหมือน โอเคแหละ เออ มันไม่ได้แบบเหมือนของ ไอ อาร์ ซี ที่เพิ่งออกมาเนาะ ตอนแรก ไอ อาร์ ซี ออกมามันก็ดีแหละ แต่คือพอเราแบบใช้ไม่ได้ใช้นานๆเลยแบบใช้แบบ ไม่ได้ดูแลมันนะครับ มันก็จะเสื่อมไปตามอายุเนาะ ก็ต้องเปลี่ยนไป โอเคเนาะ แน่ๆก็ต้องเป็นเบาะรถอะ <laughs> เปลี่ยนเบาะก่อนนะ พอเราฝนตกนี่น้ำแบบซึม น้ำซึมเข้าฟองน้ำหมดละ ขาดเยินนั่งเยินหมดแล้วนะครับ มีอะไรเปลี่ยนก็ซ่อมได้ก็ซ่อมไปก่อน ยังไม่ได้ดูภายในพวกแผ่นคลัตช์แผ่นอะไรมันพังไหมฮะ หรือแบบมันคลัตช์หมดหรือเปล่าอะไรอย่างงี้เนาะ แต่ตอนนี้ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับ น้ำมันเครื่องนี้ไม่ได้เปลี่ยนจนดำอ่ะ <laughs> ดำเลย ของผมนี่ไม่แน่ใจน่าจะเป็นอ่าสังเคราะห์ร้อย แต่ว่ากลับมาเป็นกึ่งสังเคราะห์แล้วเพราะเราไม่ได้ขี่อะไรขนาดนั้นก็เลยใช้กึ่งสังเคราะห์แทนนะครับ เนาะ โอเค ก็ประมาณเท่านี้นะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆลองเช็คสภาพรถตัวเองดูเนาะว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ สี่ปีแล้วเนาะอยู่กับเรามาดูแลน้องเขาบ้างนะครับ โอเคเนาะงั้นสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ Donut Biker นะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ